เออ สวย ยืนได้นะ ไฟแรกนะครับ ไฟแรก ครับยังไม่ลง สนามบึงตะเค็งนะครับ นักบินใหม่ไฟแรก เดี๋ยวเราไปดูกัน
พี่นะมือผมอยู่ข้างใน control นะ
อะไร
อ่ามีพี่ถ่ายรูปอยู่
มือมัน สายมันอยู่ข้างใน
เออ
เหรอ
เออ
ผมก็เลี้ยงแม่งก็ต้องเลี้ยวขวาตลอดเลยเลี้ยวซ้ายไม่ค่อยได้ต้องเลี้ยวซ้ายต้องดึงเข้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้แล้วลูกน้องกูไม่ผิดหวัง
ไฟแรกใช่ไหม
ไฟแรกเลย
ไปแรกเลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นิ่ม
วันที่ไหนวะวันที่แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ที่แปดแปดเดือนแปดใช่ไหมไอ้ที่เจ็ดเดือนแปด
ถูกต้อง
หกสี่
โอ้ ไม่ผิดหวัง
ไฟแรกชื่ออะไรนะ
ไม่ผิดหวังชื่อเบลครับผม
ๆไอ้
ชื่อเบล
ลาลาเบลครับ ติดอาจารย์ดาวมะนาวซิ่งนิ่มเลยฮะ
บินที่ ที่บึงตะเค็งครับ ลูกศิษย์ดาวมะนาวซิ่งครับ ดาวมะนาวซิ่ง
คือ
ดาวมะนาวดอง
มึงเร่งไปก่อน มึงไม่ต้อง ไม่เกี่ยว